บางวันที่ไปพื้นที่ไหนที่มันใช้เน็ต ไม่ได้เงี้ยสตันสตันฮัลโหลอันยองค่ะ
ดูไฟหน่อยดูไฟหน่อยไฟเครื่องเครื่องสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงอะไรครับ
ช่างช่างดูไฟหน่อย
ไฟช็อตเหรอ อ่า
อันไปดับเครื่องสายเด้อครับเบิ่งให้แน่ครับ
เตยล่าประคันเท่าใด สวัสดีพี่ใส่ลมใต้ปีกด้วยนะคะ อุบิเหตุนะคะอุบิเหตุ สวัสดีแม่เปรมค่ะ เอาวันนี้มันยังเนาะวันนี้ คนคนเยอะมากค่ะพี่น้องตามที่พ่อถ่ายลงเลยก็คือคนเยอะมาก สวัสดีแม่สุค่ะ คือหนูมีโทรศัพท์สามเครือข่าย ก็คือ แบบ เครือข่ายสีฟ้าคือขิดไปก่อนเพื่อนเลยค่ะต่อมาก็เครือข่ายสีแดงนะคะ ใส่ดีที่สุดก็คือเครือข่ายสีเขียวนะคะเรียงลำดับให้เลยนะคะ พื้นที่ไหนๆก็สีเขียวก็คืออันดับหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นน่าจะเครื่องเครื่องเสียงเครื่องดนตรีมีปัญหานะคะ สวัสดีแม่ชื่นชมค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กล่าวทักทายไม่หมดขออภัยด้วยนะคะ น่าจะเครื่องดนตรีมีปัญหาค่ะ เพิ่งเต้ยไปกี่เพลงเองสองสามเพลง ขั้นไหนแจ้งคักนะคะหกโมงหรอ หกโมงแล้วยังไม่สว่างมาก ให้ดูคนคนคนเยอะๆล่าสุด ไปใส่บาตรไปใส่บาตร วันนี้พี่สอนรามน้ำเพชรมาด้วยนะคะแต่ว่าน้องเอกกับท่านได้เห็นคือกัน ดีค่ะดี แต่ว่าพอคนมารวมตัวกันเยอะๆมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ขอไปครับขัดข้องทางระบบเทคนิคนิดหน่อยพี่น้องครับ เอาเพื่อเสื้อตอนสนิทกับน้องต้าวหยองอยู่คนเดช พร้อมแล้ววัยรุ่นก็
เครื่องดนตรีมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยค่ะ
โอ้ฮะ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 โอ้
สักครู่นะคะเดี๋ยวซูมนะคะ
โอ้ โอ้จะดอกจะแบงก็ถึงป่าแดงก็ดวงก็โรยคนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาของของคน
สวัสดีพี่พี่แม่แม่ทุกบ้านเลยนะคะ แสดงว่าวันนี้ไม่มีใครไลฟ์นะคะแสดงว่าอยู่ในไลฟ์น้องแอดหมดเลยนะคะ
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้
สวัสดีห้าร้อยห้าสิบเจ็ดท่านนะคะ
ละนอ พินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังเฮายังยงก็ยังตกลงกันยังคุณใหญ่ คนจะอยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างก็ได้โอ้ฮะโอ้ละนอโอ้ละนอจากเมืองที่วุ่นวายมาบอกความรักที่เฮายังคุณ ยังไม่ลืมมาบอกความรักความใจให้หายเลย เดือนวันมาเป็น
สวัสดีพี่สาวด้วยนะคะ
อีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกขึ้นบังไฟค่อยคนมันตกอ่อนบอนฟ้าค่อยคนมันตกตกแข็งแรงก็มันแดงเป็นด้วยตกไว้โอ้ยมันไว้เป็นปีโอ้
มาแล้วมาแล้วหนูมาฮอดจอดถึงแล้ว <laughs> นั่งรถจากขอนแก่นมาลงโคราชนะคะ
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแต่มันต้องมันโศกกลับบ้านเฮามันต้องต้องโศกกลับขึ้นมามันกันตะกากลับขึ้นมาแล้วตกตะกีโอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเอสเอสของน้องเอสด้วยนะคะ ไม่ค่ะ
จังวันสาวทำน้อยสงกันนะยังไว้เก่าหัวตาหงคิดนอนเด็กจนใจบ่ราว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 จักว่าเจ้าไปใส่แต่บังไฟด้วยกันดีกว่าได้ไม่งอมพ่อนำเจ้าเดินไอไม่งำคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า
ช่วงคอนเสิร์ตก็คือขิดทุกคนนะคะ เพิ่งมาใช้ได้ตอนประมาณตีสองตีสาม ว่าคนเยอะมาก เดินทางปลอดภัยนะคะวันนี้แสดงที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอำเภอเมืองนะคะใครใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันได้นะคะ ประมาณ สองชั่วโมงน่าจะถึง เพชรบูรณ์ค่ะอำเภอเมือง อยู่อำเภอเมืองสองเอ้ยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์สองวันนะคะ มี อำเภอเมืองแล้วก็ วิเชียรบุรี อากาศไม่หนาวค่ะวันนี้อากาศพอดี
เขามีอะไรกันแล้วแขกคุณครับ
แชร์ให้แล้วขอบพระคุณค่ะ
เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววแสงหัวใจของเรา สมองเบลอเลือนใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ ข่าว ว่าเธอกับเขา ลึกซึ้งกัน ได้ อย่าได้เคยพักดี
ขอสติกเกอร์คนละดวงนะคะหกร้อยท่านนะคะ
ห้าหกปีเดียวได้ ใจ พอเขาเข้ามาคำสัญญาไม่มีค่าใดๆส่งที่พ้นทางใจ
มีกลุ่มปิดลำเรื่องใหม่แล้วนะคะพี่น้อง
ทำได้ ไม่ได้ดอก
เดี๋ยวน้องเอสจะ confirm ให้อีกทีนะคะว่ากลุ่มปิดวันไหนแต่ว่า เริ่มลำเรื่ งใหม่วันที่เก่านะคะ วันที่เก่า
ใจเคยตั้งบัดเธอหันหลังก็เลยตั้งทั้งบุญ
ไอ้สุดใจจะมาแล้วนะคะไอ้สุดใจจะมาแล้ว
ใจเคยตั้ง ละบัดเธอหันหลังก็เลยตั้งทั้งบุญ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ
เขามาบุญที่บุญความเจ้าคอยเขาอยู่ไทย
กดสติกเกอร์ให้หน่อยนะคะทุกคน
ไอ้ผู้ซ้ำได้นั่งจองคอยหา
เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ
ทวงสัญญาให้เขามาร่วมกลุ่ม ตกหลุม รักนานเคยตั้งตารอ แต่วันนี้โน ความรักที่โดนเจาะยาง ความดีที่เคยสร้างไว้เขาเอาใจเขาหมดความหมายเลยนะ
รอซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เลยค่ะ รอซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เลย
ที่ไว้เจ้าเพียงเคียงข้างเดินเจ้าผิดทางฝันเรื่องเดิมสองเรา ใจรอเจ้าบัดเธอมีเขาก็เลยจอยเบิดทาใจรอเจ้าบัดเธอมีเขาก็เลยจอยเบิดทาห่วงเขามาใช้ตั้งคนตาย
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ น้องแอดเองก็ยังไม่รู้ว่าใครรับบทไหนนะคะ
ซึ่งเลยได้ยา เขาผู้นั้นระเบิดอยู่ถึงดาวยามใจเอาได้เขาสู้เบอร์
ตื่นเต้นเหมือนกันรอดูไปพร้อมทุกๆคนนะคะ
เฝ้า
เพราะว่าน้องแอดกับว่าข้าในหูกันว่าใครรับบทใดนะคะ
เธอ แต่เธอไม่หันมองมา มันได้ราคา เสียแล้วผู้หมดความหมาย ได้เพียงลืมพอ
แสดงว่าวันนี้พี่โทนี่ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะ
ได้หันรอเงินบ้านไป
เรารักระเบียบไม่ได้ไลฟ์ไม่มีใครไลฟ์เลย
รางวัล ที่เธอคืนให้ คือใจ
มีคนอยู่ในไลฟ์น้องแอดเยอะขอบพระคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ที่จะเย็นชา คงอยากได้กันแล้วสิ้นแววจะร้องให้เธอคืนมา
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ต้องยอมใช้ใจ
Morning ทุกคนนะคะ
ผู้หมดความหมายโดนหัวใจเธอค่า เป็นโนบอกยา มีค่าเพียงครั้งบันได
ว้าวไปรู้มาก่อนแล้วไปรู้มาก่อนแล้ว
ความหมายที่เคยมีกับเจ้า ความหมายที่เคยมีกับเจ้า บัดนี้เขาเขาอายเป็นคุณ จึงเขาส่วนเหลียวคนหักอายเหลือไว้แต่หักคงแท้เป็นลงเมื่อได้ฟังข่าวเธอกับเขาเหมือนเงาจิตใกล้มีอะไรหรือเธอแยกออกทีถูกลอกให้เป็นคนนำ
ซื้อทุกไลฟ์ขอบพระคุณนะคะ
เขามีอย่างน้อกันแล้วเขามีอย่างน้อกัน แล้ว